ผมไม่ได้หายไปไหน ผมเป็นเพียงแต่เบื่อเรื่องชาติเรื่องบ้านเรื่องเมือง ผมปฏิบัติธรรมทุกวัน ผมสวดมนต์วันละสองครั้ง ผมไม่ใช่อรหังสัมมาอิติปิโสภควากราบเสร็จแล้วพาหุงอีกบทหนึ่งแล้วจบ ผมเริ่มด้วยชุมนุมเทวดา ต่อด้วยสัมพุทเทอัญเชิญพระพุทธเจ้า นโมการอัฏฐกะสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้า แล้วก็อิติปิโสภควาอรหังสัมมา แล้วก็เริ่มด้วยธารณปริต อาตานาติยปริต รัตนปริต ขันธปริต โมรปริต พาหุง ชัยปริต เมตตปริต นักขัตตะภวตุสัพพมังคลารักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุตถีภวันตุเต และก็จบลงด้วยมงคลจักรวาลใหญ่ ผมมีความรู้สึกว่าผมมีความเย็นสบายเมื่อผมสวดมนต์ คาถาพระปริต คาถาพระปริตเป็นคาถาโลโซของพระพุทธเจ้า ทำไมโลโซ เพราะเป็นคาถาพื้นฐาน แต่เป็นคาถาที่ลึกล้ำ อุปมาอุปไมยเหมือนคนที่เรียนกอไก่ขอไข่ คนที่เรียนด็อกเตอร์ ก็จะบอกว่ากอไก่ขอไข่เนี่ยมันกระจอก แต่คำถามมีอยู่ว่าก่อนจะคุณเรียนด็อกเตอร์ได้คุณต้องเรียนกอไก่ขอไข่ก่อน เพราะฉะนั้นแล้วคาถาเมตตาปริตคาถาพระปริตจึงเป็นคาถาที่สำคัญที่สุดในการสวด เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทำไมผมมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง <coughs> และผมทำน้ำมนต์ผมเองพี่น้อง อย่าหัวเราะ ผมเอาสายสิญจน์พันพระพุทธรูป พระห้อยคอพันเอาไว้ พันบาทน้ำมนต์จุดเทียน แล้วผมตั้งจิตอธิษฐาน